ติดตามสถานการณ์การสู้รบอย่างดุเดือดที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในเลบานอน ที่อาจเรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี อิสราเอลโจมตีเป้าหมายในเลบานอนไปมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุด มีผู้เสียชีวิตเกือบ ห้าร้อยหกสิบ คน ขณะที่ฮิซบอลเลาะห์ได้โต้กลับ สอง วันติด ทำให้ไซเรนดังสนั่นทั่วพื้นที่บริเวณภาคเหนือของอิสราเอล ฮิซบอลเลาะห์จะเพลี่ยงพล้ำหรือไม่ หลังถูกเปิดการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ในเลบานอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง ตามเวลาประเทศไทย การโจมตีระลอกนี้นับเป็นการโจมตีที่แผ่ขยายกินพื้นที่ที่กว้างที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้น หลายจุดในกรุงเบรุตตกเป็นเป้าหมายการโจมตี อิสราเอลมีการใช้อาวุธที่มีชื่อว่า จี บี ยู สองแปด ของสหรัฐ บังเกอร์บัสเตอร์ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ มันมีประสิทธิภาพสูงในการเจาะโครงสร้างแข็งก่อนที่จะระเบิดออกภายใน สามารถเจาะพื้นดินได้ลึกถึง สามสิบ เมตร หรือเจาะพื้นคอนกรีตที่ลึกถึง หก เมตรได้ และสามารถทำลายทุกสิ่งที่อยู่ใกล้เคียง และก่อให้เกิดคลื่นกระแทกที่อาจส่งผลต่อโครงสร้างใต้ดินที่อยู่ไกลออกไปได้ กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกมาประกาศเมื่อเย็นวานนี้ว่ามีนักรบของกลุ่มเสียชีวิตหนึ่งนาย ขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า คน หลายพันครอบครัวต้องอพยพพลัดถิ่น นายเบนจามินเนทันยาฮู
אנחנו נמשיך להכות בחיזבאללה.
นายกรัฐมนตรีอิสราเอล ได้แถลง ส่งสารถึงชาวเลบานอน
ואני אומר לעם בלבנון, המלחמה שלנו לא איתכם, המלחמה שלנו היא עם חיזבאללה.
โดยระบุว่าอิสราเอลไม่ได้ทำ สงครามกับชาวเลบานอนแต่ทำสงครามกับกลุ่มฮิซบอล
נסראללה הוביל אתכם לסף התהום.
เลาะห์ซึ่งชาวเลบานอนเป็นโล่มนุษย์มาเป็นเวลานานเกินไปแล้ว และขอเตือนให้ชาวเลบานอนออกห่างจากจุดต่างๆ ที่เป็นฐานที่มั่น หรือเป็นที่ตั้งอาวุธของฮิซบอลเลาะห์เพื่อให้พ้นจากอันตราย และเมื่อปฏิบัติการของอิสราเอลสิ้นสุดลง ทุกคนจะสามารถกลับเข้าที่พักได้ตามปกติ อิสราเอลเตือนชาวเลบานอนให้อพยพ พร้อมย้ำว่าอิสราเอลไม่ต้องการทำร้ายประชาชนชาวเลบานอน หากใครอาศัยอยู่ใกล้กับพื้นที่เก็บอาวุธของฮิซบอลเลาะห์จะต้องอพยพออกจากพื้นที่ในระยะเกิน หนึ่ง กิโลเมตร ภายในเวลา สอง ชั่วโมง กองทัพอิสราเอลประกาศภายหลังการโจมตีเป้าหมายของฮิซบอลเลาะห์ไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุด ที่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ซ่องสุมกำลังมาตั้งแต่สงครามในปี สองพันหก เพื่อกำจัดภัยคุกคามต่ออิสราเอล และทำให้ชาวอิสราเอลทางตอนเหนือของประเทศต้องอพยพหนีการปะทะกัน ขณะเดียวกันในฝั่งอิสราเอลยังพบเห็นจรวดที่ยิงมาจากฝั่งเลบานอนถูกสกัดกั้นด้วยระบบไอออนโดมอย่างต่อเนื่อง สกัดจรวดจากเลบานอนไปได้กว่า สองร้อยสิบ ลูก ในขณะเดียวกัน ทางด้านของฮิซบอลเลาะห์ได้ใช้โดรน ที ยู หนึ่งสี่สาม ของสหภาพโซเวียต ที่นำมาดัดแปลงเป็นขีปนาวุธร่อน โดยตั้งชื่อใหม่ว่า ดี อาร์ สาม อิสราเอล ไอ ดี เอฟ ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่ามีการโจมตีทางอากาศที่บ้านพักหลังหนึ่งในเลบานอนตอนใต้ ซึ่งมีสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าขีปนาวุธร่อน ดี อาร์ สาม เป็นชื่อเรียกของโดรนลาดตระเวน ที ยู หนึ่งสี่สาม ของโซเวียต การดัดแปลงในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่สามารถทราบชนิดอาวุธที่อยู่ภายในคลังของฮิซบอลเลาะห์ได้ ฮิซบอลเลาะห์ยังมีการใช้ขีปนาวุธและจรวดจำนวนมากอยู่ก่อนแล้ว และมองว่าการนำ ที ยู หนึ่งสี่สาม ที่ดัดแปลงมาใช้นี้เป็นความสามารถในการโจมตีแบบใหม่ เดิมทีโดรนรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในการลาดตระเวน แต่ปัจจุบันได้รับการแปลงโฉมให้นำมาโจมตีระยะไกลได้ ซึ่งถือเป็นการนำเอายุทธวิธีของรัสเซียที่เคยใช้ในความขัดแย้งกับยูเครนมาแล้ว กองทัพอิสราเอลอ้างว่าได้ทำลายทิ้ง ที ยู หนึ่งสี่สาม นี้เท่าที่พบเห็น ขีปนาวุธร่อนนี้ไม่ต้องใช้รันเวย์ สามารถยิงจากรางปล่อยบนรถบรรทุก มีพิสัยการยิงมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ทำให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์สามารถโจมตีเมืองต่างๆ ได้ไกลถึงเทลอาวีฟและเยรูซาเล็ม อย่างไรก็ตาม ความแม่นยำของขีปนาวุธนี้ยังคงไม่มีความชัดเจน เว้นแต่มีการอัปเกรดระบบนำทาง ซึ่งจะถือว่าเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง ต่อความมั่นคงของอิสราเอลได้ ในอนาคตในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับ Water Life โคมไฟแบบพกพาที่สามารถชาร์จได้ด้วยน้ำทะเลหรือน้ำปัสสาวะ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับบริเวณพื้นที่คาบสมุทรกัวจิรา ทางตอนเหนือสุดของทวีปอเมริกาใต้ เป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมือง เผ่าวายู ที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ แม้กระทั่งการเข้าถึงไฟฟ้าก็ตาม บริษัท อีดีนา บริษัทสตาร์ทอัพ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับพลังงานขับเคลื่อนของประเทศโคลอมเบีย จึงได้คิดค้นสิ่งที่เรียกว่า Water Life โคมไฟแบบพกพาไร้สาย ซึ่งได้รับแนวคิดมาจากชนพื้นเมือง ที่มีวิถีชีวิตอยู่กับทะเลตลอดเวลา จึงคิดค้นวิธีการใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เติมน้ำทะเลหรือน้ำปัสสาวะประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร เพื่อแปลเปลี่ยนเป็นพลังงาน ขับเคลื่อนแทนการใช้แบตเตอรี่ หรือการชาร์จด้วยไฟฟ้า สามารถใช้งานได้ ยาวนานถึง สี่สิบห้า วัน โดยที่หลอดไฟฟ้าจะมีอายุการใช้งานประมาณ สองถึงสาม ปี นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือ และยังสามารถเปิดวิทยุได้ด้วย Water Light มีลักษณะเป็นทรงกระบอก ทำจากไม้ มีวงจรไฟฟ้าอยู่ภายในฐาน ด้านบนมีฝาปิดที่มีรูอยู่รอบด้าน เอาไว้สำหรับการใส่น้ำทะเล หรือใส่น้ำปัสสาวะ เมื่อใส่น้ำลงไป น้ำจะทำปฏิกิริยากับแผ่นแมกนีเซียม และแผ่นทองแดงด้านในของหลอดไฟ เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โคมไฟจากน้ำทะเลและน้ำปัสสาวะนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าโคมไฟจากแสงอาทิตย์ และสามารถเปิดใช้งาน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายนอกของโคมไฟ ดีไซน์ให้มีลวดลายแบบดั้งเดิมของชนพื้นเมืองและแกะสลักไว้ ส่วนปลอกและสายรัดมีสีสันสดใส สลับการใส่โคมไฟได้ ได้รับการทอโดยช่างฝีมือในท้องถิ่น เพื่อผสมผสานมรดกวัฒนธรรม อันยาวนานของเผ่าวายู ซึ่งโคมไฟแบบพกพานี้ ยังได้ดีไซน์ให้สามารถแขวนไว้กับเรือประมงหรือเรือแคนูได้ เพื่อให้ชาวประมงในหมู่บ้าน สามารถใช้งานได้ในการออกเรือจับปลาหรือใช้เพื่อทำงานศิลปะในตอนกลางคืน หรือนำไปใช้เพื่ออ่านหนังสือกับลูกๆ หาความรู้หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน นับว่า Water Light เป็นโคมไฟที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้กับท้องทะเลเป็นอย่างมาก และยังเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมไปในตัว โดยไม่สิ้นเปลืองในการจ่ายค่าไฟฟ้า และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เมื่อเลือดอีสานของคุณเข้มข้น
เอ้ยเดี๋ยวมึงจะกินอะไรนะ อ่า มึงสั่งปลาและบางให้กูหน่อย เอาปลาล่าบอง ปลาล่าบอง